ช่องรัการทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเาาทานลาวพัฒนาของแม่น้ำหนึ่งงวดวันที่30ตุลาคม2567แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด2จอด32 39 36 29 26และ96 ชุด4ตัวสามสองเหชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยแม้น้ำหนึ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังปัง ถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ